เนี่ยพ่อพินนั่งเสก เนี่ย นี่ข้างในนี่มีพระอยู่เห็นไหมครับ ในน้ำมนต์ ถ้ำเสืออยู่ในโอ่งเนี้ยพระถ้ำเสือ พระถ้ำเสือพ่อพินอยู่ในโอ่งนี้ ลังไม้ลังนี้อยู่ที่ผมนะ เนี่ยมีลังไม้หนึ่งลังสองลัง อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ นี่ สีพึ่งหลวงพ่อพิน เอาว่าเรื่องราวของหลวงพ่อพินนะ นี่คือ น้ำมันคุณเชื่อไหมน้ำมันโหลเนี้ยไม่เหลือแล้ว หมดเกลี้ยงเลยนี่น้ำมันเหลือง อันนี้ขวดน้ำมันแดง นี่ นะ อันนี้น้ำมันเหลืองนี่น้ำมันแดง อันนี้น้ำมันเขียว เห็นไหมน้ำมันเขียวมีผงอยู่ครึ่งนึงอะ ผงผงผงพ่อพินน่ะที่ลบอะ อันนี้ยอดขุนพลพ่อพิน เนี่ยรูปหลวงพ่อพิน พ่อพินมีสังกระจายสังกระจายก็ที่ตั้งอยู่หลังห้องผมเนี่ย นะอันนี้ถุงแป้งแป้งโกลิน แป้งที่พ่อพินเอามาเป็นส่วนผสมทำพระ เนี่ยพ่อพินมีอะไรบ้างมีพระพุทธ เนี่ยพ่อพินนั่งเสก เนี่ย นี่ข้างในนี่มีพระอยู่เห็นไหมครับ ในน้ำมนต์ ถ้ำเสืออยู่ในโอ่งเนี้ยพระถ้ำเสือ พระถ้ำเสือพ่อพินอยู่ในโอ่งนี้ ลังไม้ลังนี้อยู่ที่ผมนะ เนี่ยมีลังไม้หนึ่งลังสองลัง องค์หลวงพ่อใหญ่ เนี่ยลูกอมพ่อพินที่ผมได้มา อันนี้เจ็กอ้วนท่านเข้าไปหยิบอะไรรู้ไหมฮะ กระดาน อันนี้ตะกรุดเมตตา อันนี้พุทธกวัก นี่กระดานที่พ่อพินใช้ เขียนคำนวณดวง นะ อันนี้ฤาษีพ่อพิน อาจารย์แขกขอซื้อองค์หนึ่งเป็นแสนนะเจกไม่ขาย นะอันนี้เจกตอนที่เป็นเนี่ยยันมหาราช เจกตอนที่เป็นพระ เนี่ยดูดิเจกอ้วนนั่งเสกนี่คนอยู่ข้างล่างเต็ม เนี่ยเจกอ้วน เนี่ยพระลังไม้เนี่ยเห็นไหม ลูกอมนางกวัก นี่ตำราพ่อพินอยู่กับผมหมดอะ ตำราบางเล่มตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดกว่า อันนี้ อ่า เป็นของพระป่า กฐินสามัคคี คนที่เป็นเจ้าภาพ นะ เดี๋ยวชื่ออะไรบ้างนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมีชื่อท่านสมัครนี่ไง เนี่ย กรรมการอุปถัมภ์คุณสมัครสุนทรเวช นี่บล็อกสมเด็จใหญ่พ่อพินบล็อกทำจากผงนะ นี่กระป๋องสีผึ้งเนี่ยสีผึ้งพ่อพิน นี่ที่ได้มาจากชุดนี้ผมก็นั่งคุยกับเจก อันนี้ถ้ำเสือ ใครยังไม่ได้ถ้ำเสือบ้าง ครับ ขอบคุณครับ นะเนี่ยถ้ำเสือถ้ำเสือเนี่ยเจกบอกเลยว่าพ่อพินเนี่ย นะเสกเอาไว้ในโอ่งตลอดเนี่ยในโอ่งตลอดน้ำมนต์ที่เอามาลดเนี่ยในโอ่งอ่ะมีถ้ำเสือพระถ้ำเสือ นะครับ ใครอยากได้ถ้ำเสือหลวงพ่อพินถ้ำเสือหลวงพ่อพินเอาเรียกเจ้าโอหน่อย แขวนหลวงพ่อพินเนี่ยที่สุดแล้วครับ พระเกจิที่เก่งที่สุดเท่าที่ผมหาประวัติมา ในความว่าเก่งที่สุดคือท่านทำได้ทุกอย่าง แล้วหลวงพ่อพินเนี่ยเรียนกับ พ่อปู่แสงเพชรก็คือเช้าจตุโลกบาลเทวดาที่รักษาภาค เขตภาคตะวันตกที่อยู่ในองค์หลวงพ่อใหญ่วัดบ้านถ้ำเนี่ยครับ นะอันนี้เห็นไหมมีทั้งนางพญามีทั้งนางกวักมีทั้งพระรอด สีพึ่งอ้าววันนี้เดี๋ยวให้สีพึ่งกับ ถ้ำเสือแล้วกัน เนี่ยเวลาหนึ่งนาทีนะ ถ้ำเสือหลวงพ่อพินนะครับ องค์ละ ฟังผมนะองค์ละสี่ร้อยบาท องค์ละสี่ร้อยบาทคุณมีเวลา หนึ่งนาทีครับ แขวนพ่อพินชีวิตคุณจะไม่มีตกอับไม่มีอดอยากไม่มีหิวโหย ไม่มีคำว่า เจอทางตัน องค์ละสี่ร้อยบาทใครจะปิดกี่องค์พิมพ์ปิดไป ราคาแรกมาเวลาเดินนาทีเดียว ก็หมายความว่าคุณจะได้สี่ร้อยบาท สำหรับคนที่ปิดทันหนึ่งนาทีแรก หมดเวลาครับ นะคุณมีเวลาเท่านี้จริงๆ นะสำหรับพระถ้ำเสือ หลวงพ่อพินวัดอุบล ก็คือชุดนี้เลย นี่ฮะ กระสอบใบนี้เลยที่อยู่ที่ผม เนี่ยกระสอบใบนี้เลย กระสอบข้าวสารใบนี้ นะครับ และถ้ำเสือพ่อพินเก่าครับ นะฮะก็คือพ่อพินท่านสร้างพระหลายพิมพ์มาแล้วครับเก่าด้วย แน่นอนนะครับเจกบอกว่าเป็นวัตถุมงคลพ่อพินรุ่นเดียวที่อยู่ในน้ำมนต์ จนหลวงพ่อมรณภาพไปแล้วถ้ำเสือนี้ก็ยังอยู่ในน้ำมนต์ เหมือนพ่อพินน่ะใช้ทำน้ำมนต์ไปด้วย นะครับ สีผึ้งพ่อพิน ใครอยากได้ นะครับ การกวนสีผึ้งของหลวงพ่อพิน กวนสามครั้งครับ ครั้งแรก นะกวนโดยใช้ฟืนที่จานอักขระลงในด้านฟืน ครั้งสองจานอักขระในกระดาษสาแล้วควั่นเป็นไส้เทียน และเอาไปหุงสีผึ้งในโบสถ์ ครั้งที่สามเอาสีผึ้งมาหุงด้วยแสงอาทิตย์กลางแจ้ง ที่ได้ของทั้งหมดมาจากเจกอ่ะ ก็ได้เพราะสีผึ้งนี่แหละครับเจกให้สีผึ้งกับพี่ไลท์มาใช้ พี่ไลท์ก็บอกมาคุณโอ๊ตเดี๋ยวผมจะเอาสีผึ้งเนี่ย ป้าย แล้วไปขอของเจกเนี่ย ที่ได้ของพ่อพินชุดนี้ออกมาจากเจกเจกเก็บมาหลายสิบปี เพราะสีผึ้งนี่แหละครับ นะฮะขายปิดมาสี่ร้อยไม่ได้แล้วครับ พรุ่งนี้รอครับพรุ่งนี้ห้าร้อย พรุ่งนี้ห้าร้อยใครที่ไม่ได้วันนี้ไปรอพรุ่งนี้ ส่วนใครอยากได้สีผึ้ง ตลับละหนึ่งพันบาท หนึ่งพัน ป้ายใช้ได้ประมาณหกเดือน ใช้สำหรับการป้าย เนี่ยฮะป้ายที่ใบหูได้ อ่าป้ายที่ใบหูได้ นะฮะป้ายปากได้ ไปขออะไรใครก็จะสำเร็จ หนึ่งพันมีให้ยี่สิบตลับครับ เป็นของที่ไม่สามารถทำเพิ่มได้แล้วครับ หมดแล้วก็คือไม่มีใครที่จะสามารถทำเพิ่มขึ้นไปได้อย่างน้ำมันพ่อพินน่ะคือหมดแล้วก็หมดเลยก็ไม่มีแล้วครับ นี่แหละครับคือยาแก้โรคจน แก้โรคตกอับ แก้โรคชีวิตไม่ดี พระพ่อพินบอกเหมือนยาสามัญประจำบ้านนะครับครับอ่ะโอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหจะพอไหมเนี่ยโอ สี่พึ่ง อ่ะนะครับเดี๋ยวเจ้าโอตักใส่ตลับให้หนึ่งตลับใช้ได้ประมาณหกเดือน ปิดก่อนปิดก่อนพอก่อนเดี๋ยวไม่พอครับ นี่
จะหมดเลยแค่นี้แหละ
ก็คือกระป๋องนั้นแหละ เนี่ยก็คือกระป๋องนั้นนะครับ เนี่ยคุณคิดดูนะเกือบเต็มกระป๋องอะ ที่เอาไปใช้กันจนเหลือแค่นี้ครับ นะก็กระป๋องอันนั้นแหละครับ ไม่มีกระป๋องอันอื่นครับ อ่ะนะครับ
มีบัตรความ
นี่อันนี้ มีกี่กระป๋องลูกออกมาอันนี้เป็นกระป๋อง
ตลับเก่าได้สี่วัดเนี่ย
อ่าอันเนี้ย ผมจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตลับนี้ให้ฟัง นะครับตลับเนี้ยนะฮะเป็นตลับที่ได้มาจากวัดบัวงาม วัดบัวงามเนี่ย นะครับวัดบัวงามดำเนินสะดวก เป็นวัดที่มี ชุดน้ำชาหลวงพ่อพิน นะครับ ปรากฏว่า นะ ตลับสีผึ้งที่ได้มาเนี่ยไม่มีสีผึ้งเลย อ่าอันนี้มีอยู่หน่อยนึงเนี่ยเนี่ยตลับละพันเนี่ยตลับเนี่ยครับ นะฮะ อ๋อแสดงว่านี้จะโอโอแกะใส่ไว้ไว้ใช่ไหมลูก
ใช่ผมเปิดสมัย
อ่าอันนี้จะโอแกะใส่ไว้คือตลับเนี้ยเดิมเป็นตลับที่ไม่มีสีผึ้งเลย
มันที่พึ่งมันหมด
อ่านะครับผมจะเล่าให้ฟัง นะเพราะ นะครับเนี่ยตลับละพันที่ให้ไปจะโอเป็นคนใส่ไว้ให้ ตลับเนี้ยตอนได้มานะเป็นตลับที่ถูกคว้านสีผึ้งออกไปหมดเพราะว่า วัดบัวงามเขาจะทำพระสมเด็จ แล้วเขาไม่มี คือเหมือนกับเขาไม่มี อะไรที่มั่นใจ ว่าสมเด็จวัดบัวงาม จะศักดิ์สิทธิ์ นะเจ้าอาวาสเนี่ยก็เลยคว้านเอาสีผึ้งเนี่ย ไปผสมกับผง กดเป็นพระสมเด็จขึ้นมาได้ไม่กี่องค์อ่ะ ผมมีด้วยนะพระสมเด็จชุดนั้น ก็คือขนาดวัดบัวงามยังเอาสีผึ้งพ่อพินน่ะคว้านไปเป็นมวลสาร ในการสร้างพระสมเด็จนะครับ นะฮะอ้าวโอเค นะครับก็กระปุกละพันก็กระปุกเนี้ย ใช้ได้ประมาณหกเดือนนะครับ นะฮะ จะขออะไรสำคัญสำคัญหนึ่งครั้งก็เอามาใช้หนึ่งครั้ง อันนี้ถ้ำเสือพ่อพิน ผมบอกเลยว่าถ้าได้ส่อง
มันเก่งอยู่นะ
เนื้อแกร่ง เก่ากว่ายี่สิบห้าศตวรรษเยอะ ไม่รู้ว่าพ่อพินไปได้จากไหนมานะ แกร่งและเก่ากว่ายี่สิบห้าศตวรรษเยอะครับ